เอวาเผยผู้ชายที่เป็นรักแรกยกให้เป็นตัวอย่างการใช้ชีวิต แม้ว่าจะร่ำรวยเป็นหมื่นล้านแต่ว่าก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายมากเลยค่ะสำหรับเอวาตลกหกฉากหรือว่าเอวาปวรวรรณวีระภุชงค์โดยเอวานั้นเป็นลูกสาวของคุณสุภชัย วีระภุชงค์เจ้าของธุรกิจยาชื่อดัง ไทยนครพัฒนา แม้ว่าจะเป็นทายาทผู้ร่ำรวยแต่เอวาอยากใช้ความสามารถของตัวเอง โดยไม่พึ่งครอบครัวเอวาจึงเข้าสู่วงการบันเทิงล่าสุดเอวาได้โพสต์อวยพรวันเกิดคุณพ่อที่อายุครบ หกสิบ ปีแล้ว โดยเอวาระบุว่า Happy Birthday Daddy สุขสันต์วันครบรอบ สิบหก ปีนะคะ Daddy เอ้ย ไม่ใช่ ยี่สิบหก เอ้ย ไม่ใช่ หกสิบ Daddy คือคุณพ่อที่ใจดีที่สุดในโลกเป็นตัวอย่างของหนูในการดำรงชีวิตทุกอย่างให้มีธรรมะและความดีในหัวใจ Daddy เป็นคุณพ่อที่ไม่เคยบังคับอะไรเลย ไม่ว่าจะเรื่องเรียนอะไรที่ชอบพ่อไม่เคยห้าม เรื่องความรักพ่อไม่เคยบังคับว่าต้องคบใคร เรื่องชีวิต Daddy จะขอแค่ถ้าสี่สาวมีความสุขและไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็พอ Daddy จะพูดเสมอว่า Daddy ไม่ค่อยอยู่บ้านคนที่เลี้ยงพวกเรามาก็คือแม่แต่จริงๆแล้ว Daddy มีผลต่อชีวิตของพวกเรามากๆตั้งแต่เด็กๆ Daddy คือผู้ชายคนแรกที่หนูรักเป็นคนแรกที่หนูลืมตาดูโลกและเห็นหน้า Daddy คือพ่อ ที่ถ้าแม่ไม่ให้อะไรหนูก็จะไปขอ Daddy เพราะ Daddy จะให้เสมอ แต่ตอนจบก็โดนแม่เบรกอยู่ดี ฮ่าฮ่าฮ่า เพราะบ้านนี้แม่คือเจ้านายใหญ่สุดไม่ใช่พ่อ Daddy คือพ่อที่ทำงานหนักเพื่อลูกเพื่อครอบครัว Daddy คือเจ้านายที่ลูกน้องทุกคนรัก ถ้าลูกน้องโดนว่า Daddy จะโทษตัวเองก่อนเสมอ และจะบอกว่าเราจะโทษลูกน้องได้อย่างไรในเนื่องที่เราคือคนที่คุมลูกน้องอีกที ถ้าลูกน้องผิดก็เท่ากับเราผิดด้วย Daddy ไม่ใช่เจ้าของที่จะคุยแต่กับผู้จัดการหรือแค่พนักงานที่ยศสูงแต่ Daddy จะคุยกับภารโรง เพราะ Daddy บอกถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไปก็จะไม่มีบริษัทแบบที่เป็น เพราะบริษัทคงจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีพนักงาน Daddy ปลูกฝังหนูหลายเรื่องมากๆ โดยเฉพาะให้ใช้ชีวิต โดยไม่ยึดติดอะไร เพราะวันนี้เรามีพรุ่งนี้ก็อาจจะไม่มีทุกอย่างไม่แน่นอน ให้มองทุกวันเป็นวันสุดท้ายของชีวิต และทำทุกวันให้ดีที่สุด พวกเราทุกคนสี่สาว ได้อะไรจาก Daddy เยอะมากๆ โดยเฉพาะการรักการกินกระเพรา ต่อให้มีอาหารสิบอย่าง Daddy ก็จะสั่งแต่กระเพรา จนเชฟที่โรงแรมก็ยังบ่น ทุกคืนจะได้กลิ่นกระเพราตลอด และเราสี่คนก็จะชอบแอบไปขอแอบกิน ฮ่าฮ่าฮ่า เพราะที่บ้านเก่าเอวา พี่น้องและคุณพ่อคุณแม่อยู่ห้องเดียวกัน พวกเราจะนอนฟูกล้อมร้อมคุณพ่อที่นอนเตียง Daddy บอกว่าชาตินี้ที่เราได้เกิดเป็นพ่อลูกกัน เพราะมีสายสัมพันธ์มาจากชาติก่อนๆ และเราก็จะเป็นพ่อลูกกันทุกชาติ หนูก็ขอให้หนูได้เป็นลูก Daddy ทุกชาติตราบเข้าถึงพระนิพพานตามที่ Daddy ตั้งใจไว้วันนี้ Daddy อายุ หกสิบ แต่ก็ใจเด็กเหมือน สิบหก จริงๆ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ